กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการคนหลังข่าวกับคนเตือนภัยค่ะคุณผู้ชมคะประเทศไทยของเราเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วนะคะตอนนี้เนี่ยสภาพอากาศเย็นขึ้นค่ะแล้วก็คาดการณ์กันว่าฤดูหนาวของเราจะยาวนานมากเลยไปจนถึงช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก บางคนสภาพร่างกายปรับตัวไม่ทันกับสภาพอากาศที่หนาวเย็นแถมเชื้อโรคต่างๆในสภาพแวดล้อมหรือว่าในสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็จะมีอายุยืนยาวนานมากขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นก็จะเสี่ยงต่อโรคภัยไข้เจ็บมากขึ้นนั่นเองอะนะคะในขณะเดียวกันสภาพอากาศที่แห้งยังมีโอกาสสูงที่จะเกิดอัคคีภัยดังนั้นในวันนี้ช่วงคนเตือนภัยเราจะมาติดตามคำแนะนำถึงวิธีการในการป้องกันอันตรายรวมถึงโรคติดต่อต่างๆที่จะมาพร้อมกับฤดูหนาวไปติดตามในรายละเอียดกันเลยค่ะ ในช่วงฤดูหนาวซึ่งมีสภาพอากาศแห้งแล้งประกอบกับมีลมกระโชกแรงสภาพอากาศแบบนี้อาจก่อให้เกิดไฟป่าไฟไหม้หรือมีลมพัดแรงต้นไม้ล้มทับเสาไฟสายไฟสิ่งปลูกสร้างสร้างความเสียหายแก่ทรัพย์สินและอาจจะเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยวันนี้เรามีคำแนะนำวิธีเตรียมการและป้องกันอันตรายต่างๆที่จะเกิดขึ้นในช่วงฤดูหนาวมาฝากกันค่ะเริ่มต้นจากการหลีกเลี่ยงการจุดไฟหรือการก่อกองไฟเพื่อเผาหญ้าในช่วงที่มีลมแรงเพิ่มความระมัดระวังในการจุดไฟถ้าหากจำเป็นก็ต้องทำแนวกันไฟและเฝ้าดูแลอย่างใกล้ชิดโดยเตรียมน้ำสำหรับดับไฟและดับไฟให้สนิททุกครั้ง เพื่อป้องกันอันตรายจากกระแสไฟฟ้าลัดวงจรไม่ก่อไฟเผาหญ้าบริเวณใกล้เคียงหรือใต้แนวเสาไฟฟ้า ดูแลอาคารบ้านเรือนสิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาให้มั่นคงแข็งแรงอยู่เสมอ ถ้าหากพบการเกิดไฟฟ้าลัดวงจรห้ามเข้าไปใกล้บริเวณที่เกิดไฟฟ้าลัดวงจรโดยเฉพาะบริเวณที่เปียกเพราะอาจจะมีกระแสไฟฟ้ารั่วลงพื้นโดยให้รีบปลดสวิตช์ของวงจรไฟฟ้าที่เกิดการลัดวงจรออกทันทีค่ะ หากพบต้นไม้หรือสิ่งปลูกสร้างล้มไปทับเสาไฟฟ้าสายไฟฟ้าขาดหรือต้นไม้กิ่งไม้ใกล้กับแนวสายไฟฟ้าที่อาจเป็นอันตรายได้หรือพบเห็นไฟไหม้ใกล้ๆกันกับแนวเสาไฟฟ้าสายไฟฟ้าหากไม่สามารถดำเนินการเองให้รีบแจ้งช่างไฟฟ้าหรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมาดำเนินการทันทีค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวังในช่วงฤดูหนาวสำหรับกลุ่มเสี่ยงเด็กผู้สูงอายุหญิงตั้งครรภ์ผู้ที่มีโรคประจำตัวโดยกรมควบคุมโรคมีการออกประกาศเตือนเรื่องการป้องกันโรคและภัยสุขภาพที่อาจเกิดในช่วงฤดูหนาวของประเทศไทยปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า โดยแบ่งออกเป็น สี่ กลุ่มดังนี้ค่ะ หนึ่ง โรคติดต่อระบบทางเดินหายใจ เช่น โรคไข้หวัดใหญ่ โควิด สิบเก้า ติดต่อจากการไอ จามรดกัน หรือสัมผัสสิ่งของที่มีเชื้อ จะมีอาการไข้ ไอแห้ง ปวดศีรษะ ปวดกล้ามเนื้อ เยื่อบุโพรงจมูกอักเสบ และเจ็บคอ และโรคปอดอักเสบ เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรีย ไวรัส และเชื้อราบางชนิดที่ถุงลมปอด อาการมักจะเป็นแบบเฉียบพลันค่ะ โดยพบได้ในทุกกลุ่มอายุ มีอาการรุนแรงในผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง และมีโรคประจำตัว ซึ่งทั้งสองโรคสามารถป้องกันได้ด้วยการสวมหน้ากากเมื่ออยู่ในกลุ่มคนจำนวนมาก ล้างมือบ่อยๆ ไม่ใช้ของส่วนตัวร่วมกันกับผู้อื่น รวมถึงรักษาสุขภาพให้แข็งแรง สอง โรคติดต่อทางเดินอาหารและน้ำ ได้แก่โรคอุจจาระร่วง เกิดจากการกินอาหารหรือน้ำที่ไม่สะอาด ปนเปื้อนเชื้อโรค จะมีอาการถ่ายเหลวมากกว่า สาม ครั้งขึ้นไปใน หนึ่ง วัน อาจจะมีไข้หรืออาเจียนร่วมด้วย ป้องกันได้โดยการดูแลสุขอนามัย ดื่มน้ำสะอาด และกินอาหารที่ปรุงสุกและสะอาด สาม โรคติดต่อที่สำคัญอื่นๆในช่วงฤดูหนาว ได้แก่โรคหัดเกิดจากการหายใจเอาละอองอากาศที่ปนเปื้อนเชื้อไวรัสจากการไอจามของผู้ป่วย หรือพูดคุยกันระยะใกล้ อาการคือจะมีไข้ไอตาแดงและแฉะ รวมถึงมีผื่นขึ้นหลัง มีอาการ สามถึงสี่ วัน ไม่มียารักษาจำเพาะ แต่มีวัคซีนป้องกัน ฉีดเข็มแรกตอนอายุ เก้าถึงสิบสอง เดือน เข็มที่สอง ตอนอายุ หนึ่ง ปีครึ่งค่ะ และ สี่ ภัยสุขภาพ ได้แก่เสียชีวิตที่เกี่ยวเนื่องจากภาวะอากาศหนาว ส่วนใหญ่เกิดจากภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน เนื่องจากไม่มีเครื่องนุ่งห่มกันหนาวเพียงพอ ดังนั้นประชาชนจึงควรเตรียมเครื่องนุ่งห่มกันหนาวให้เพียงพอ ดูแลร่างกายให้แข็งแรง กินอาหารที่มีประโยชน์โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยง ได้แก่เด็กเล็ก ผู้สูงอายุ ผู้ที่มีโรคประจำตัว และผู้พิการ ควรดูแลเป็นพิเศษ เนื่องจากกลุ่มดังกล่าว ถ้าหากป่วยจะมีอาการหนักกว่าคนทั่วไป และนอกจากนี้ควรจะงดดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด เพราะทำให้เสี่ยงต่อการเสียชีวิตในช่วงภาวะอากาศหนาวค่ะ ต้องยอมรับนะคะว่าสภาพอากาศเย็นแบบนี้เนี่ยเป็นใจและเหมาะมากๆสำหรับการเดินทางท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นวางแผนเดินทางท่องเที่ยวแล้วก็อย่าลืมวางแผนในการป้องกันโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่โควิด สิบเก้า เท่านั้น แต่อย่างที่เรียนให้ทราบเมื่อสักครู่นี้ยังมีโรคภัยไข้เจ็บและโรคติดต่อต่างๆที่มาพร้อมกับหน้าหนาวด้วย นอกเหนือจากนี้ก็ต้องระมัดระวังอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะรายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ